เป็นมังงะคลาสสิกอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ที่ผมเต็มใจนำเสนอครับ สวัสดีครับ ผม Mister Blue นะครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวมังงะเรื่อง ดร.โนงูจิ ด้วยใจนักสู้นั่นเองนะครับอ่าเป็นมังงะคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมแนะนำนะเรื่องนี้นะ มาเข้าสู่รีวิวเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับอ่ารีวิวเรื่องนี้โดยรวมนะครับอ่าเป็นเรื่องนี้ดัดแปลงประวัติของดรฮิเดโยะโนยุกินะครับอ่านักวิทยาแบคทีเรียที่สามารถเพาะเชื้อโรคซิฟิลิสหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากเรื่องจริงนะครับ โดยอาจารย์โชชิยุกิบุสึนะครับอ่าผมขอชมเลยว่าถึงผมจะไม่ได้รู้ข้อมูลของดรฮิเดโยะโนยุจิมากนักนะครับ แต่อาจารย์เขาวาดและเขียนให้เราเชื่อก่อนว่าเออดรฮิเดโยะโนยุจิเนี่ยจะมาเป็นนักวิจัยแบคทีเรียเนี่ยเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้างนะครับ ถึงแม้จะยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับ แต่อ่านไปเนี่ยก็ทำให้ผมเชื่อเลยว่าดรโนยูจิเนี่ยในเรื่องเนี่ยต้องทำได้แน่นอนนะครับ เรื่องนี้ดราม่าค่อนข้างหนักนะครับ ไม่มีจุดให้พักเลย ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเครียดเยอะไปนิดนะ แต่สำหรับผมค่อนข้างดีเลยนะ เพราะมีความรู้สึกว่าหนักแน่นทำให้เราอยากอ่านต่อไปเรื่อยๆว่าเออความพยายามของดรโนยูจิเนี่ยที่ทำมาตลอดจะสำเร็จหรือไม่ แถมยังสร้างแรงบันดาลใจได้ดีด้วยนะครับอ่าผมอ่านแค่เล่มหนึ่งนะถือว่าเปิดตัวมาได้เข้มข้นเลยครับ อ่านไปผมวางไม่ลงเลยนะ เรื่องนี้ต้องใช้ความว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ เรื่องนี้มีแทรกความรู้ประวัติศาสตร์ด้วยนะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่ดีนะ อีกส่วนที่ผมชอบมากที่สุดคือบทครับ ผมชอบคำอธิบายของอาจารย์ที่แทรกระหว่างเนื้อเรื่องนะ ถึงแม้จะมีนิดเดียวนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้พูดคุยกับอาจารย์เลยนะครับอ่าการแปลนะครับ แปลได้ดีมากเลยครับ ไม่มีสะดุดเลย ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะแปลใหม่ด้วยนะ เพราะว่าทำให้ผมแบบเข้าใจง่ายและเข้าถึงยุคนั้นดีครับ งานภาพนะครับ ผมเกิดไม่ทันยุค เก้าสิบ นะ แต่ด้วยที่ผมตามมังงะยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน มาอยู่ เลยทำให้ผมแบบชอบลายเส้นแบบนี้อยู่นะ อ่านไปมีความคลาสสิกในตัวครับ แต่ character บางคนเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะ ปากใหญ่หน้ายาวอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าได้ได้ดีตามยุคสมัยนั้นเลยนะครับ ผลงานของอาจารย์ผมไม่เคยรู้จักเลยนะ มีเรื่องนี้ที่ผมพอจะคุ้นเคยอยู่บ้างนะครับ ซึ่งการที่วิบูกิจเนี่ย reprint เรื่องนี้ค่อนข้างแปลกใหม่นิดหน่อยนะ แต่สำหรับผมก็ถือว่าดีนะ ถึงแม้เรื่องนี้จะเก่าก็ตามนะครับอ่ามาที่ข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ข้อดีข้อแรกเนี่ยเนื้อเรื่องดราม่าหนักแน่นชวนน่าติดตามครับ ข้อสองนะครับ งานภาพมีความคลาสสิกนะครับ ข้อสามเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจที่ดีเลยนะครับ มาในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อหนึ่งผมว่าเรื่องนี้ดราม่าหนักไปหน่อยนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับนักอ่านบางกลุ่มครับอ่าข้อสองนะครับ character ตัวละครบางคนผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ปากใหญ่หน้ายาวขัดใจผมนิดหน่อยมาที่ตัวเล่มโดยรวมกันดีกว่าเลยครับอ่าตัวเล่มโดยรวมทำโดยวิบูกิจนะครับอ่าซึ่งฉบับเก่าก็ทำโดยวิบูกิจเช่นกันนะ ฉบับเก่าเนี่ยเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็เมื่อประมาณอ่ายี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นฉบับที่เขา reprint ใหม่นะ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างจากฉบับเก่ากับฉบับใหม่ชัดเจนก็นั่นก็คือโลโก้ของค่ายวิบูกิจนะครับ เพราะว่ากันศาสตร์ตรงเนี้ยมันจะแบบว่าเต็มเลยครับ อ่า แต่ของฉบับใหม่ก็จะมีในส่วนแค่นี้นะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ใหญ่อยู่ดีอะ แต่แต่ก็ปล่อยไปแล้วกันนะ ดีกว่าแบบยาวเป็นพืชอย่างนั้นนะ อ่า ปกก็มีประมาณนี้นะครับ ดรโนยูจิด้วยใจนักสู้นั่นเองนะครับ อ่าก็นี่ ดรโนยูจิด้วยใจนักสู้มีความคลาสสิกอยู่นะครับ อ่า ปกหลังก็จะประมาณนี้ ปกหลังก็ไม่มีเรื่องอธิบายเรื่องย่อเลยนะ ก็เป็นแบบฉากหลังนะครับ อ่า นี่นะครับ ปกหน้าแรกด้วยใจนักสู้นะครับ ปกในนะครับ ก็อาจจะแปลกตาไปซะหน่อยนะ เพราะว่าคือมีคำว่าบิบูกิบิบูกิบิบูกิ <laughs> เต็มเลย เหมือนให้หาคำปริศนาอะไรหรือเปล่านะครับ อ่า ข้างหลังก็จะเป็นบิบูกิเหมือนกันนะ คือแบบอาจจะไม่ไม่มีภาพอะไรที่ค่อนข้างที่จะพิเศษพิเศษอะไรขนาดนั้นนะ อ่า เพราะผมคิดว่ายุคนั้นอาจจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย อ่า แต่เขาไม่อยากปล่อยให้ว่างก็เลยคำเติมคำว่าบิบูกิบิบูกิ <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ อ่า นี่ และเรื่องนี้ก็บอกด้วยนะครับว่าพิมพ์ครั้งแรกเมื่อตอนไหนนะ พิมพ์ครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่สามมีนาปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้านั่นก็คือปีสามแปดนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยพิมพ์เมื่อสิบแปดธันวาปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าก็ปีสามแปดเช่นกันนะ อ้าวสรุปเรื่องนี้พิมพ์ปีสามแปดแล้วนึกว่าพิมพ์ปีสามเจ็ดหาแต่ปังหยาเป็นของปีสามเจ็ดนะหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ แล้วก็พิมพ์ครั้งที่สามเนี่ยพิมพ์เมื่อสามสิบกันยายนสองพันยี่สิบนะครับ อ่าข้างหลังก็จะเป็นรูปของนะครับดรจูริจิของเรานะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคำเปรยจากคนเขียนนะครับ อ่า นี่ ส่วนเท่าที่ผมหาข้อมูลมาส่วนใหญ่เขาจะวาดแต่แนวเบสบุงเบสบอลแนวกีฬาหรือเปล่านะ อ่ะ แต่ผมเรื่องนี้ผมค่อนข้างที่จะเห็นมาบ่อยด้วยนะ แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะสร้างชื่อให้กับอาจารย์นะ เพราะว่าดังมากเลยครับเรื่องนี้ ในส่วนของการแปลก็ทำได้ดีเลยนะครับ อ่ะ ในส่วนของงานภาพเนี่ยกระดาษเนี่ยค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมนะ เพราะว่ามันเปิดง่ายด้วยแหละ ดีกว่าเรื่องแผนรั่วๆมู่กู้โลกนะ เพราะว่าเรื่องนั้นน่ะคือกระดาษแข็งมากเลยนะครับ คือเปิดแต่ละทีนี่แทบจะเกร็งมือเลยนะ แต่เรื่องนี้ค่อนข้างเปิดง่ายนะ ภาพเนี่ย ด้วยด้วยที่แบบว่าคือภาพมันส่วนใหญ่อะบางหน้ามันจะแบบว่าติดคือแบบมันจะวาดในกรอบเยอะไงทำให้ไม่มีแบบฉากที่แบบดูถมดำเยอะซึ่งแทบจะไม่มีเลยนะคือภาพคมชัดมากนะครับคืออาจจะมีอ่านแล้วแบบเลอะมือนิดเล็กน้อยนะคือแบบอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเรื่องอื่นๆนะคือแบบฉากถมดำไม่ค่อยมีคือแบบแบบภาพส่วนใหญ่จะเป็นภาพในกรอบมากกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นภาพแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคือแบบวาดภาพในกรอบอ่าการแปลก็โอเคภาพก็คมชัดนะถือว่าโอเคนะคุณภาพในการพิมพ์ของวิบุกิเรื่องนี้นะโอเคพอได้นะครับอ่าแต่ผมไม่ชอบตัวละครนี้เลยคือคือถ้ามองในด้านของความเป็นจริงอ่ะปากใหญ่เกินสำหรับผมนะคือไม่ว่าตัวเก่ากับตัวใหม่ผมยังเห็นตัวละครแบบนี้อยู่นะผมคิดว่าเขาไม่ได้จะเอามาสร้างสีสันหรอกเออเขาอาจจะมาเป็นแบบตัวละครที่แบบอ่าแบบสร้างจุดเด่นอะไรประมาณนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะปากมันใหญ่เกินเฮ้ยเป็นตัวละครที่ดีนะตัวละครเนี้ยอุตส่าห์ช่วยดรโนงูจิไว้นะเนี่ยเออทำไมเรามาหัวเราะล่ะเออ คือผมคิดว่าออกแบบ character แปลกไปหน่อยสำหรับตัวละครนี้นะแต่ตัวละครอื่นค่อนข้างโอเคนะก็เนี่ยก็ดูปกติกันหมดเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยคนอื่นก็ว่าปกติหมดแต่คนอื่นแบบ <laughs> เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่ามันเข้มข้นดีอ่ะมันก็แบบว่าเออชวนให้กำลังใจดรโนโยจินะถึงแม้เราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาว่าเขาต้องทำได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันสร้างจากเรื่องจริงไงมันเป็นแนวประวัติศาสตร์ไงครับอ่า ชอบอะเรื่องนี้ค่อนข้างโอเคกว่าที่คิดไว้นะคือตอนแรกก็แบบว่าซื้อมาอ่านแบบลองเชิงเฉยๆไงเพราะว่าคือแปลกใจบุกิตอะเขา reprint เรื่องนี้ไงอ้าว คือเรื่องอื่นไม่ไม่คิดจะ reprint นะที่แบบว่าดังกว่าเรื่องเนี้ยแต่กลับกลายว่าเรื่องนี้อ้าว reprint ซะงั้น <laughs> ก็งงเหมือนกันนะครับเออก็เลยทำให้ผมแบบสนใจขึ้นมาทันทีเลยว่าโอ้เรื่องนี้ต้องมีอะไรที่พิเศษแน่นอนเลยนะครับหรือว่าเป็นเพราะว่าแบบว่าเกี่ยวกับโควิดหรือเปล่าเกี่ยวกับแบบแบบพวกเชื้อโรคอะไรอันนี้แค่ผมมโนนะไม่เกี่ยวกันนะอ่าก็สรุปนะครับเรื่องนี้นะถึงแม้จะเป็นเรื่องที่แบบว่าดูมีความคลาสสิกอยู่ก็ตามนะแต่ปัจจุบันผมคิดว่ายังอ่านได้อยู่นะเนื้อหามันไม่ได้เชยเลยนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โคตรดีเลยนะครับผมแนะนำเลยนะถ้าใครอยากอ่านแนวชีวิตสร้างแรงบันดาลใจผสมประวัติศาสตร์หน่อยๆเนี่ยเรื่องนี้ตอบโจทย์เลยนะครับค่อนข้างที่จะแนะนำเลยครับรีพิมพ์ออกมาประมาณเจ็ดเล่มแล้วนะครับทั้งชุดมีประมาณสิบเจ็ดเล่มจบนะครับเรื่องนี้ผมตามจบแน่นอนนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าคะแนนที่ผมจะให้นั่นก็คือแทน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  เก้าจุดห้า เต็มสิบนะครับ โอ้ไม่ได้ให้คะแนนสูงมานานมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะให้แปด แปดจุดห้าซะส่วนใหญ่นะ แต่เรื่องนี้ให้ต่ำกว่าเก้าไม่ได้จริงๆ คือมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับ อ่า ที่ตัดไปจุดห้าเนี่ยก็คงจะรู้นะครับ ว่าตรงส่วนไหนนะ ตรงตัวละครนั่นแหละนะครับ เป็นหลักเลย โอ้โห ปากใหญ่เกินผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือแบบว่า ถ้ามองในความเป็นจริงผมไม่ค่อยเห็นตัวละครที่แบบปากใหญ่เว่อร์ๆขนาดนั้นนะสำหรับผมผมเลยแบบว่าตัดไปหน่อยแล้วกันนะ แต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆนะดีจริงๆเลยนะครับดราม่าในเรื่องเนี่ยอาจจะหนักไปซะหน่อยนะสำหรับผมนะ ผมคิดว่าใครแบบชอบเสพดราม่าแบบว่าดราม่าแบบนี้อยู่แล้วนะ ผมคิดว่าแนะนำอยู่แล้ว แต่ถ้ามันหนักเกินไปผมก็คิดว่าอาจจะให้เว้นไว้ก่อนแล้วกันนะไงผมก็แนะนำเรื่องนี้อยู่ดีอ่ะ <laughs> ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวมังงะในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ อ่า สวัสดีครับ
กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป